ก็เมื่อเช้านี้นะครับได้มาแล้วนะครับนี่นะครับ ยังสวยเลยนะครับท่านที่สนใจที่จองไว้นะครับ ก็ยังพอมีนะครับยังพอมีเดี๋ยวผมจะกี้ครับจะเริ่มพาให้ท่านได้ชมกันนะครับนี่ ลูกแรกของสวนนะครับ ใครที่จองไว้ รอรับได้เลยเดี๋ยวทยอยส่งให้นะครับใครที่ยังไม่จองยังพอมีเหลือนะครับ โอ้นี่วิธีการปอกก็ง่ายๆนะครับไม่ยากเหมือนกับทุเรียน สายพันธุ์หมอนทองนะครับนี่ เลือกสักพูหนึ่งนะครับแล้วก็งัดเลย เริ่มแล้วนะ นี่ครับเนื้อ นี่ครับโอ้ยังสวยเลยนะครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆ เดี๋ยวผมเอา นี่มานะครับ โอเค <laughs> นี่ นี่นะครับ โอเค ต่อไปบทที่สาม นี่นะครับบทที่สาม บทที่สามครับ พูที่สี่ครับ ทุเรียน ทองเกี้ยมนี้จะปอกไม่ยากนะครับ นี่นะครับเนื้อเขาจะสวย สีสวยแล้วก็จะเนียนนะครับ เนียน เนื้อนี่จะเนียนนุ่มมาก โอเคแบบนี้ จะแกะให้ดูทั้งห้าห้าภูเลยนะครับ ได้สีแล้ว ต่อไปครับภูที่ห้า แกะไม่ยากนะครับ ที่ห้ามาแล้ว นี่นะครับห้าภูเต็ม ปื๊ด เนื้อจะเหลืองสวย โอเคครับนี่ นี่ครับนี่มาดูใกล้ๆนี่ครับนี่สีของเนื้อน่าทานมากนะครับ เนื้อนี่จะสีเหลืองสวยนะครับแล้วก็ รสชาติเนื้อจะนิ่มนะครับ เนื้อจะเนียนนะครับละลายในปากเลยนะครับ โอเคครับสนใจก็ทักทายมาด่วนๆเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ห้าภูเต็มนะครับห้าภูเต็ม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม นี่ตัวเกลี้ยง อืม หวาน เนื้อเป็นครีม ครีมละลายในปากเลยเป็นครีมมากๆ อืม หวานละลายในปากเลย สุดยอดทุเรียนทองเกลี้ยม